นี่ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าชีมีคำศัพท์บทใหม่มาบอกเด็กๆด้วย เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเราค่ะ เด็กๆนะคะ จะได้รู้ว่าภายในโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และเราสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้อย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าโรงเรียนนะคะ จะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า xuéxiào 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 โรงเรียนค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าห้องเรียนนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า教室教室教室ห้องเรียนค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำศัพท์คำว่าห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ห้องคอมพิวเตอร์ในภาษาจีนจะพูดว่า จีฝาง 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 ห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ เราพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 洗手间洗手间洗手间 ห้องน้ำค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่าสนามเด็กเล่นค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 操场操场操场 สนามเด็กเล่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้เหล่าชีขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน